Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องรัศาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาโชว์ขับรถนะคะ ไป มันไหมคะ
You can get some.
เอาอี กรอบไหม ไป
ค่ะสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเด็กนะคะ รถแบตเตอรี่เด็กซูโม่นะคะ เปมก็ได้สั่งซื้อมาจาก Shopee นะคะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ มีทั้งหมดด้วยกันนะคะ ห้า สีนะคะ จะมีสีส้ม สีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีขาวนะคะ ก็สามารถรับน้ำหนักได้ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ไป
กิโลกรัมทีเดียวนะคะ ส่วนขนาดตัวรถนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า ความยาว เจ็ดสิบห้า และความสูงนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะ คะ
S D J.
ค่ะ ส่วนระบบขับเคลื่อนนะคะ มี หนึ่ง มอเตอร์นะคะ เด็กนะคะ สามารถขับโดยการเหยียบคันเร่งเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เลี้ยวได้นะคะ ค่ะ สำหรับ การชาร์จแบตนะคะ ครั้งแรกนะคะที่ แปด ชั่วโมงค่ะ ครั้งต่อไป สามถึงสี่ ชั่วโมง เวลาเล่นนะคะ ก็เล่นได้ต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ
You can get some.
หน้ามาหน่อย